สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องพ่นยา ฆ่าเชื้อโรคนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ซึ่งเราก็เห็นอุปกรณ์กันอยู่ตาม ท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ อันดับแรกก็ต้องไปหาขวดครับ ขวดน้ำอัดลมนะครับ ที่หมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำทำการล้างทำความสะอาดมันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ครับ จากร้าน อ่ายี่สิบบาทนะครับ จากร้านยี่สิบบาท อุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถพ่น พ่นอ่าเป็นละอองน้ำเล็กๆได้นะครับ เราก็จะมาผสม น้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าแอลกอฮอล์ใส่เข้าไปในขวด แล้วก็สามารถเอามาพ่นได้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการล้างขวดนะครับ เมื่อทำการล้างขวดเสร็จแล้วนะครับ เราก็แกะ ตัวอุปกรณ์ พ่นยานะครับ ซึ่งเขาก็ใช้ในการพ่นรดน้ำต้นไม้นะครับ ทั่วๆไปนะครับ ในมันก็จะมีแบบนี้มานะครับ แล้วก็สาย นะครับ แล้วก็สายตัวนี้เสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ นะครับ เราจะมีบูทยางเล็กๆอยู่อันหนึ่งอันเนี้ย ก็ไม่รู้จะมีมาให้ทำไมก็เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยใส่เข้าไปที่ ตัวขวด น้ำอัดลมที่เราทำการล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ทำการผสมเดตตอล ลงไปนะครับ เดตตอลครับ ผสมไม่ต้องเยอะนะครับ ผสมเดตตอลใส่เข้าไปในขวด นะครับ เสร็จปุ๊บน้ำมันก็จะกลายเป็นสี ออก ไม่ใสเท่าไหร่นะครับขุ่นๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็จะได้อุปกรณ์หน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการปั๊มลมใส่เข้าไป นะครับ นี่ครับ ก็ปั๊มอัดเข้าไปครับ อัดไปจนขวดมันตึงครับ แค่นี้ครับแค่นี้เราก็สามารถเอาไป พ่นนี่ครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปในที่มืดๆให้ดูนะ พ่นปุ๊บมันจะเป็นไอนะอ่าเป็นน้ำละเอียดละเอียดนะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ กดค้างมาเลยจนกระทั่งลมที่เราปั๊มเข้าไปมันหมดครับ แล้วก็ฉีดพ่น ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆครับ วิธีง่ายๆในช่วง วิกฤตไวรัสแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องรอให้ ใครมาพ่นเราป้องกันตัวเองไว้ก่อนครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเผื่อว่ามีประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูนะครับยังไงก็ ป้องกันตัวเองให้ดีๆนะครับ ไวรัสตัวนี้อันตรายครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ยังไงก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ